ในกลางดึกของคืนนั้นน่ะ ฉันนั่งอ่านหนังสืออยู่คนเดียวในห้องเว้ย มันเงียบมากอะ แล้ว ฉันก็ได้ยินเสียงใครคนหนึ่ง ลอยมากับสายลมว่า ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันก็เลยรีบหันไปดูเว้ย แล้วฉันก็เห็น ฉันเห็น
เห็นอะไร
ดูดีๆไม่ใช่ผี ดูดีๆดูดีๆไม่ใช่ผี
ก็ไอ้แน่ๆมันเหมือนผีนี่หว่าแล้วมันมาไม่สู้เป็นเสียงตอนกลางคืนแบบเนี้ยฉันก็ตกใจหมดดิวะ
ก็หนูไม่กล้านอนคนเดียวอ่ะ แล้วเนี่ยพูดคำหยาบมาตั้งเยอะไม่กลัวโดนอ่ะ
ใช่มันกลัวโดนเหรอ
โดนอะไรเหรอ
ก็โดนแบบนี้ไง ทำไมพวกเธอยังไม่นอนกันอีก รู้ไหมว่ามันผิดกฎ ผู้จะรับถอยหลัง
ล้อเลียน
ถ้าไม่ทำตามกฎ ก็ออกจากบ้านนี้ไปเลย
เหมือน
มาก
10
จริง
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
เหมือนมากเลยอ่ะโอ้โห เหมือนโคตรๆเลยอ่ะ
ชักไม่เหมือนแล้วไง
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ขอโทษครับครู
พวกเธอ ทำผิดกฎของบ้าน แอบรับประทานอาหารตอนกลางคืน อาบน้ำช้า พูดจาหยาบคายพาดพิงถึงบุคคลที่สาม แล้วก็ยังล้อเลียนครูอีก ครูจะต้องลงโทษพวกเธอให้ถูกกักบริเวณ2 วัน
กักบริเวณ2 วัน
นอกจากการไปห้องน้ำแล้ว เธอจะต้องอยู่แต่ในห้องนอนของเธอเท่านั้น และห้ามพูดคุยกับเพื่อนคนใดคนหนึ่ง ไปนอนได้แล้ว อย่ามัวชักช้า ไปนอน แล้วพวกเธอออกมาจากห้องนอนกันทำไมเนี่ย ฮะ ดึกแล้วกลับไปนอนเดี๋ยวนี้ พวกเธอไม่ยอมทำตามกฎระเบียบ ระฆังที่อยู่หน้าบ้าน เชิญไปสั่นได้เลย แล้วก็ออกไปจากบ้านนี้ซะ
อะไรกันคะครูคำก็กฎสองคำก็กฎพวกเราเป็นนักล่าฝันนะคะไม่ใช่ทหารซะหน่อย
ใช่ พวกเราเป็นนักล่าฝันไม่ใช่ทหารซะหน่อย
อาบน้ำวันละ5 นาที มันผิดธรรมชาติ
ใช่ หิวข้าวตอนกลางคืนทำไมพวกเราจะออกมาหาอะไรกินไม่ได้มันผิดธรรมชาติ
ใช่
กลางวันคลาสแน่นเอียดอ่ะไม่มีเวลาซ้อมโจทย์เพลงเลย ต่อไปเนี้ยพวกเราจะซ้อมตอนกลางคืนกัน
ใช่
และต่อไปเนี้ยพวกเราจะไม่ยอมให้ครูอ่ะเอากฎบ้าบออะไรนั่นอ่ะมาควบคุมพวกเราอีกแล้วพวกเราจะปกครองกันเอง
ใช่
ถ้าเธอต้องการอย่างนั้น ก็ได้ ครูจะเป็นคนไปสั่นระฆังแล้วก็เดินออกจากบ้านนี้เอง บ้านหลังนี้อาจจะมีกฎอะไรมากมาย แต่รุ่นพี่ของเธอทุกคน บอกกับครูว่า ช่วงเวลาชีวิตที่ดีที่สุดของพวกเขาคือการที่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ การจะเป็นศิลปินที่ดี พวกเธอต้องมีระเบียบ มีวินัย และรู้จักรักษาเวลา ครูรู้ ว่าครูเจ้าระเบียบกับพวกเธอ แต่ถ้าครูมีลูก ครูก็จะทำอย่างนี้กับลูกของครูเหมือนกัน
ครูครับ
พี่ว่าที่ครูพูดมา มันก็ถูกนะ เพราะในชีวิตจริง ครูก็ต้องมีงานที่ต้องทำมากมาย แต่ครูก็ยังเสียสละเวลาที่จะมาดูแลพวกเรา เพราะอะไร เราน่าจะรู้ๆกันอยู่นะ
ถ้าพวกเราจะพูดกันว่าการเข้ามาอยู่ในบ้าน AF มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่การที่เป็นครูใหญ่ของบ้าน AF มันเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่าอีกนะ
จริงๆนายก็มีความคิดเป็นของตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย พวกเรา
ครูใหญ่ครับ
ครูครับ
พวกเราขอโทษครับ
พวกเราขอโทษครับ
ครูคะพวกหนูขอโทษนะคะครู
ขอโทษนะคะ พวกเรารู้แล้ ว่าครูรักและหวังดีกับพวกเราแค่ไหน
พวกเราจะไม่ทำผิดกฎอีกแล้วครับครู
ยกโทษให้พวกเรานะคะครู
เธอเหนื่อยไหม ที่ต้องทนกับคนไม่เอาทาง
เธอเบื่อไหม ที่ยังยอมให้คนไม่ได้ความ
ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน
และคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้สมกับที่เธอได้ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรั
กไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอได้ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
ขอโทษนะคะครู
ไม่เป็นไร
ขอโทษ
ไม่เป็นไรลูก พรุ่งนี้ เรามีโชว์ที่จะต้องแสดง เป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่ของหนู มันดึกแล้วนะลูกนะ หนูต้องไปนอนไปพักผ่อน
ครับ
เพื่อจะได้มีพลัง เอาไว้ทำโชว์พรุ่งนี้ให้ดีๆ เพื่อแฟนๆของหนูเขาจะได้ไม่เสียใจ แล้วเขาจะได้ดีใจว่าหนูทำเพื่อเขาจริงๆนะลูกนะ ใครกลับไปถึงที่นอนแล้วห่มผ้าเป็นคนสุดท้าย ครูจะให้ไปวิ่งรอบสระน้ำ30 รอบ
ฮะ
20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4
ขอบคุณครูใหญ่นะครับ เชิญเต้ยบีมถังเนเน่ครับ ข้างบน เชิญคุณไก่ครับ
ครับผม สวัสดีครับ ทั้ง 4 คนนะครับยังขาดอยู่หนึ่งคนนะครับ สำหรับละครเวทีนี้การทำงานในเวลา 5 วันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับก็พี่ชื่นชมในความพยายามของน้องทุกคนนะครับแล้วก็ทีม acting ด้วยนะครับรวมถึงคุณครูโรจน์แล้วก็คุณครูใหญ่ด้วยนะครับแสดงได้ดีมากครับขอตบมือให้ โอเคมาเข้าส่วนของบีมนะครับ บีมไม่มาเอาของถังก่อนแล้วกันถังเนี่ยจริงๆแล้วพี่รู้ว่าพื้นฐานการแสดงเราอ่อนดูจากที่แสดงนะครับ พี่รู้สึกว่าเรา react ไม่ค่อยทันคืออย่างตั้งแต่เรื่องที่เล่าเรื่องผีอะไรแล้วแต่ว่า ตอนพูดมันก็อาจจะดูแบบแข็งๆไปด้วยแต่ว่าโดยรวมๆก็ไม่ถือว่าทำให้ละครมันเสียนะครับพี่ถือว่าตรงจุดนี้เราก็สามารถทำได้ผ่านออกมาได้ดีทีเดียวครับ ส่วนน้องบีม character ตัวนี้ค่อนข้างยากนะฮะ มีการพูดที่เร็วไปบ้างบางครั้งพี่จับข้อความไม่ค่อยได้เท่าไหร่มันเป็นการแบบ นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ แล้วก็ส่วนของน้องเนเน่เล่นได้ดีอาจจะเพิ่มความแหย่ของความขี้กลัวมากกว่านี้นิดหนึ่งมันรู้สึกมันใช้เสียงที่ดังเกินไปมันรู้สึกไม่รู้สึกถึงความเป็น character ของตัวนี้นะครับส่วนน้องเต้ยตอน react ที่เห็นครูใหญ่พี่ว่ามันน่าจะทำได้มากกว่านี้มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนของการร้องเนี่ยพี่ว่าเป็นคนที่ทำได้ดีเพราะว่าน้องทุกคนจะร้องเป็นการร้องเพลงไปหมดแต่น้องเต้ยเป็นคนที่เริ่มต้นในการทำการสื่อสารในการร้องจุดนี้ถือว่าทำได้ดีครับโชคดีทั้ง4คนครับ
คุณแมวครับเชิญครับ
ครับ ก็ ก่อนอื่นต้องบอกว่าครูโดนัทนะครับวันนี้ ลูกศิษย์ของครูทำได้ดีทุกคนเลยนะครับ ต้องขอบคุณครูโดนัทมากๆที่ทำให้เราได้เห็นศักยภาพของเด็กๆทุกคนในวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ถังอาจจะอย่างที่พี่ไก่บอกอาจจะอ่อนในเรื่องของ acting แต่ว่าในเรื่องของการร้องถังเริ่มต้นร้องก็ทำได้ดีนะครับคือทำให้อารมณ์กลับมา สู่บรรยากาศของมิวสิควลได้ดีนะครับ ทุกๆคนไม่ว่าจะบีมเต้ยและเนเน่นะครับวันนี้ก็รับส่งกันได้ดีพอสมควรในเรื่องของ ส่วนที่จะต้องปรับปรุงพี่ไก่ได้พูดไปแล้วนะครับก็ขอชมว่าทุกคนวันนี้ น่าจะมีอนาคตที่สดใส โชคดีครับ
คุณปังครับ
ครับ สวัสดีน้องๆทั้ง4คนเลยนะครับต้องขอชมอีกครั้งนะครับสำหรับคุณครูโดนัทแล้วก็ทุกครูเลยนะครับโดยเฉพาะคุณครูโดนัทวันนี้ นอกจากเธอสวยแล้วเธอมีความสามารถทำให้น้องๆทั้ง14คนเนี่ย ทำการแสดงวันนี้ได้ ไม่มีใครด้อยไปกว่าใครเลยนะครับเก่งมากครับ มาคราวนี้ทีละคนเลยน้องเนเน่นะครับบางครั้งแสดงได้ใช้ได้นะครับแต่ว่าบางครั้งพูดไม่ค่อยชัดนะครับแล้วตอนที่ร้องก็มีเพี้ยนนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไร สนุกดีนะครับน้องถังขึ้นต้นร้องเพลงเข้าเพลงดีมากตรงแล้วก็ได้อารมณ์นะครับสื่อสารดีแสดงพอใช้ได้นะครับ ส่วนน้องเต้ยร้องดีตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับก็แสดงใช้ได้เช่นกันนะครับ น้องบีมเนี่ยโอเคเลยเรื่องการแสดงนะครับแต่ว่าเวลาเราที่ต้องร้องเพลงคู่กับใครเนี่ยนะครับบางทีต้อง balance เสียงตัวเองไม่ให้ดังเกินไปกว่านั้นนะครับขอให้โชคดีทั้ง4คนครับ
ขอบคุณครับ เต้ยบีมถังและเนเน่นะครับ บทสรุปของบอกเล่าเก้าที่ 10 จะเป็นอย่างไร พวกเขาจะพัฒนาตัวเองให้เป็นศิลปินที่ดีในอนาคตได้สักแค่ไหน เดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะครับ แต่ว่าต้องย้ำนะครับว่าช่วงหน้า เวลาของการโหวตใกล้จะหมดลงแล้วนะครับ <laughs> พูดถึงตรงนี้ใจหายใจคว่ำทุกทีนะครับ แต่ว่าอย่าลืมดูละครสนุกจนลืมโหวตให้กับพวกเขานะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับ True Academy Fantasia Season 10 ครับ